อ๋ออันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ออกใหม่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
ลูกค้าเพิ่งออกครับ
โอ้สวยงาม
เดี๋ยวผมสองพับให้ นะครับพี่ อ่าเดี๋ยวพี่อยู่ด้านนี้ก่อน อ่ะอย่างแรกเลยผมแนะนำว่าให้ฟัง คำหน้านะครับผมเราจะจับ center อยู่ตรงกลางนะอ่ะตัวนี้ มันจะมี safety เราปลด safety ออก
ครับ
ดันตรงนี้ออกปึ๊บ แล้วก็พับของลงมา ที่เรา
นะครับกันเลย
อ่าใช่มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ขาจานด้านซ้ายให้อยู่ด้านหน้าหน่อย เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวค้ำก็ได้แต่มันจะตั้งไม่ค่อยอยู่ อ่านะครับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวตั้งไม่ค่อยอยู่ เราเอาหลักอันลงมา แล้วก็ล็อกเข้าไป
ให้สุด
ให้สุดนะครับ ตัวนี้เปิดขึ้น ง้างออก
อืม
อ่า ตัวเนี้ยเวลาที่จะพับเข้าเราตัวนี้มาเกี่ยวแล้วกดเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ง้างออกปุ๊บค่อยๆพับเข้าหากัน ตอนนี้ยกยกมันได้ ลงปุ๊บอ่า
อันนี้ก็ได้
ครับผม เรียบร้อยอยากลองพับเองพี่
ไม่เป็นไรมีมีจักรยานพับอยู่ที่บ้านคันหนึ่งคันเล็กเลย
โอเค ได้มางั้นเดี๋ยวผมช่วยขึ้นรถให้
เนี่ยขึ้นมา มันมีจาว่าด้วยอ่ะ อันนี้ก็สวย อันนี้อันนี้จาว่าด้วยค่ะเขาขายด้วย
จ้าจาว่าสวย
อ่า อันนี้อันนี้แบ็คเกอร์
นี่ดูล้อเนี่ยล้อเนี่ยล้อความเร็วเลยนะ
ทีนี้ล้อมันจะเออใช่มันจะไม่เหมือนกันนะ
นี่
ยางอ่ะยาง
ร้านร้านนี้พี่เขาแต่งรถนะแต่ว่า
ฮะ
เคยดูในช่องอะแต่งรถเลยล่ะแต่แบบ
ไม่อันเนี้ยอันนี้อันนี้มันต่างกันใช่ไหมอ่ะล้อตัวเนี้ยขอบล้อ
แต่งแบบ ฮะ ไหน
ใช่ไหม
ตรงนี้มันลู่ลมไงลู่ลม
ของยี่ห้อเนี้ยเป็นลู่ลมใช่ไหม เออ
โหนี่ตรงนี้ตรงนี้
ได้ครับ
maintenance ใช่ไหมฮะ
อันอันนี้มีจาว่าด้วยเหรอคะ
ใส่หมวกกันน็อกนี้เลย โอ้ผม
ใช่ครับมีจาว่าด้วยครับ
อ๋อ
ที่ร้านพี่นี่แต่ง
มันจะ มันจะล้ออันนี้ไม่เหมือนกันเนาะหมายถึงว่ายางกับขอบล้อมันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่าตัวนี้มันเป็นตัวคาร์บอนมันจะเป็นตัวท็อปเลย
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
ไม่น่าล่ะ
เห็นจะแต่งรถแบบว่าทำเป็นเสือหมอบอะไรอย่างนี้
มีครับมีมีบางคันก็ทำเป็นเสือหมอบ
มีใช่ไหมฮะ
หมาย
เอา
มีอยู่
หมาย
Dahon นี่ทำได้
หมายถึงว่า
ทำได้ครับ
ผมผมเห็นอยู่แบบแต่งแล้วก็เอามาใส่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้
Dahon น่ะเหรออ๋อ
อ่า
อืม
อะไรเนี่ยใส่
ทำได้ทำได้
หมาย
เฟรมอลูโอ้
ครับมันก็คือสามารถแปลงกันได้ตลอดครับ
ก็คือแฮนด์มันก็จะเป็น
ไม่ใช่เพราะบางคนอ่ะเขาอยากขี่เสือหมอบ
อืม
แต่ว่าอารมณ์ประมาณว่าไม่มี rack ใส่ นะเอา
อ่าอ่าเป็นรถ
อ่า
เอาเอาไปขี่ลำบากก็เลยเอารถพับเนี่ย
เอาเป็นรถทับอืม
มาทำเป็นเสือหมอบแล้วก็อารมณ์ประมาณว่าใส่รถไปขี่ได้
รถพับไปอ่าเข้าใจได้ เข้าใจได้เข้าใจ
อืม
นะ
ได้
มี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 โชว์สักคันไหมพวกที่แบบว่าทำเป็นเสือหมอบ
อ่าตอนนี้ยังไม่ค่อย
อันนี้อันนี้เป็นเฟรมเล็กใช่ไหมฮะ
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นมินิครับ
เป็นแต่ว่าอันนี้ไม่พับใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ ใช่ส่วนใหญ่เวลาทำแล้วก็ลูกค้าก็เอาไป
เอาไปเลยใช่ป่ะ
อ๋อ
<laughs> ใช่
แต่ว่า
หมาย
ครับ
จริงๆ Dahon เนี่ยทำเป็นเสือหมอบได้ใส่แฮนด์ใส่อะไร
ใช่
แน่นแน่นเพียงพอ
แน่นเพียงพอครับแน่นเพียงพอ
ใช่ไหมฮะก็คือมาใช้บริการที่ได้คือใส่อยากได้ชุดไหนอะไรทำได้หมด
ได้เลยครับ ใช่ครับผม
ก็คือ
เพราะบางบางคนอยากไปขี่เนี่ยผมเข้าใจนะแบบบางทีไม่มีรถกระบะเนาะจะต้องใส่เสียบ
อ่า
rack อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วอย่างว่าเสือหมอบเนี่ย มันก็เอาขึ้นรถเก๋งลำบาก
ครับ
แต่ถ้าเป็นพับได้เนี่ยโอเคเลย
อืมแต่ว่าจับเป็นแบบลักษณะเสือหมอบ
อ่าครับ
ใช่เปลี่ยนแล้วก็อ่านโอ้เห็นพี่ก็ทำแบบล้อเนี่ยเป็น
อืม
ล้อเล็กเลยอะล้อเป็นเสือหมอบเลย
ก็คือก็คือใช้ใช้แฮนด์แบบลักษณะแบบเนี้ยเหรอคะ
ใช่
ใช่ครับ
มันมี Dahon รุ่นที่พับแบบว่าที่มันมีอะไรครับ
อ๋อ
ขันน็อต
มีจะเป็น Dahon Dash Athena
ใช่ไหมครับเป็นเป็นแบบเหมือนกับว่า
อ่า Dash เป็นรุ่น Dash ครับที่เป็นตัว frame mini อ่า
เป็นมินิ
ตัว frame mini มันสามารถที่จะขันน็อตได้
อ่า ก็ขันน็อต
ครับผมขับได้
พับได้ใส่เสือหมอบได้คล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้พวกนั้นยังมีอยู่
หมด
สั่ง
หมด
อ๋อของ
รอปีหน้า
แล้วถ้าเกิดลูก
หมด
เลยครับ
ลูกค้าลูกค้าอยากได้ก็ให้สั่งได้
รอครับ
ต้องรออ๋
ต้องรอ
<laughs> รอปีหน้าเลย
อ
ก็คือตอน
คือถ้า
ตอนหน้า
นี้มีมีมาแต่รูท
ตอนนี้ก็บอกเหลือแต่รูทดีกว่า
เหลือแค่เนี้ย
<laughs> เหลือแต่รูทกับ
ที่
โอ้ขายดีมาก
ยูดีเก้าดีกว่า
น้องน้องเขาบอกว่าเหลือแค่ตรงที่โชว์
เหลือแค่นั้นเลยครับ
ใช่ใช่
อันนี้คือเป็นอะไรคะเป็นแบบปั่นที่บ้านเหรอคะหรือยังไงอะ
ใช่เป็นเทรนเนอร์ครับ
เทรนเนอร์อันนี้ไง
เทรนเนอร์
เทรนเนอร์
อ๋อนี่ไงเป็นแบบเนี้ย
ที่ที่ตัวเองบอกอยากได้ไง คืออันนี้ต้องถอดล้อหลังออกใช่ไหมถอดล้อหลังล้อหน้าออก
ใช่ครับผมล้อหน้าไม่จำเป็นก็ได้แต่ล้อหลังต้องถอดออกเพื่อมันเกี่ยวตัวเทรนเนอร์
เนี่ยแต่อันนี้เขาจับข้างหน้าด้วย
ล้อหน้าไม่จำเป็นคือใส่ล้อหน้าไว้
ล้อหน้าก็ใส่ไว้ก็ได้ไม่ต้องใช้ตัวนั้นตัวคาม
ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ใช้ตรงนี้ใช่ไหมฮะเข้าเข้าเกียร์ได้ปกติเลย
อืมใช้ตรงนี้เป็นหลัก
ใช่ครับ
เอออย่างเงี้ยสิปั่นปั่นอยู่ที่บ้าน
ก็คือถอดล้อหลังออกอย่างเดียว
เออ
ใช่ครับแต่พวกนี้ราคามันสูงครับ
แล้ว แล้วก็เข้าเกียร์ออก
อืม แต่อันนี้มันไม่เหมือนไม่เคยเห็นแบบนี้
อืม เอาไว้ปั่นที่บ้านตอนฝนตก
<laughs> ตอนฝนตกปั่นในห้องแอร์
นี่นี่ทำสีสวยมากเลยนะ
อ๋อ มิ้นเออก็เมื่อกี้อย่างที่ที่เขาบอกมันก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าเนาะก็
ใช่ใช่ใช่
อาจจะแบบว่าจับจับรุ่นรุ่นหน่อย
มันแน่นไหมครับ
แน่นครับ
ก็พับเหมือน Dahon
ใช่ครับ
แน่นอยู่
แน่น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 
อันนี้อันนี้มันอันนี้สิบหกใช่ไหมฮะ อันนี้สิบสี่
ใช่ครับ
หนึ่งสองสามสี่
สิบสี่ไม่มีเกียร์
สิบสี่ไม่มีเกียร์
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ต่ำกว่าสิบสี่นี้จะไม่ค่อยมีเกียร์ละ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี
ซึ่งมันไม่มีผลแล้วใช่ไหมเกียร์
อืม
อ่ามีผลสิ <laughs> มีผลมีผล
อ๋อเหรออ๋อนึกว่าล้อมันเล็ก
อ่า
ช่วยได้เยอะ
แล้วก็ไม่มีผลแล้ว
ช่วยได้เยอะครับอ่าอย่างน้อยมันขึ้นเนินขึ้น เนินขึ้นอะไรพวกเนี้ยมันยังช่วยได้ถ้าเกิดมีเกียร์
อ๋อ อืม
มันก็จะมีพวก Dahon เค สาม Dahon เค สามที่เป็นสี่นิ้วแล้วมีเกียร์จะเป็นสาม speed
เกียร์ดุม
ไม่ครับเกียร์เกียร์ธรรมดาเลยครับแต่ว่าสาม
อ๋อเกียร์เกียร์ตรงนี้เลยนะ
อ๋อ
speed เท่านั้นอ่า
ไอ้พวกนี้พับแล้วเล็กนะ
อ่าพวกนี้พับเล็กเล็กจิ๋วเดียวเองครับ
โอ้แต่ว่าสีแบบเขาทำสวยจริง เขาก็ช่างทำเนาะ
มันมีดาวมันรุ่นที่พับ ตีตกมาเหมือนคล้ายๆออปตันอะไรพวกนี้
มันออกมาอยู่ปีหนึ่งแล้วตอนนี้ไม่ได้มีละ
ไม่มี
ใช่ค
ก็คือว่าตอืน
อในตลาดเมืองไทยไม่มี
ก็คือหมดแล้วก็คือหมดผมก็เห็นเขารีวิว
ใช่ครับ แต่ว่าในต่างประเทศบางประเทศเขาก็ยังมีอยู่นะ
อ๋อเหรอ
อ่าบางประเทศเขาก็
แต่ว่าอ๋อในเมืองไทยไม่ได้เอาเข้ามา
ใช่ครับผม
คือตอนเอาเข้ามาก็อยู่ที่ว่ารุ่นไหนที่มันมีไปแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่ารุ่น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 สมมติ เก่าๆแล้วสองศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย คือมันหมดแล้วมันหมดเลยเนี่ย
ครับผม
เขาไม่ผลิตเหมือนเหมือนเหมือนพวกรถรถ
ใช่ใช่ใช่เป็นเรื่องปกติ
เหมือนพวกรถ
เขาเปลี่ยนปีรถเปลี่ยนปี
รถเก๋ง รถเก๋งตอนเปลี่ยนปีปุ๊บเขาก็ปี
อ๋อ
ใช่
เก่าไม่ผลิตแล้ว
ใช่ครับถูกต้อง
ก็ต้องไปหามือสองเอา
ใช่ถูกต้อง
หรือว่ามีใครมาขายมาฝากขาย
ใช่ถูกต้องครับ
ก็คือว่าจะขยับปีไปเรื่อยๆ
อัน
ใช่
นี่มีมีอะไรนะเสือภูเขาด้วย <laughs> เหลือสักหน่อยเลย
เดี๋ยวเรา ตอนนี้มีไม่เยอะแล้วครับมีน้อย
ไม่เคยคือแค่นี้อืม
มีกระจิบกระจิบหนึ่ง
แล้วก็อันนี้ไฮบริดเหรอ เออแต่อันนี้อันนี้ยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
อินฟินิตครับ
อ๋อ อ๋อไม่เห็นเห็นอืมอืม
โอ้โหทำสวย
ไม่หรอกลายเขาทำสวย
ไซส์ไซส์สิบสี่นี่คันเท่าไหร่
อ่ามันจะมีอยู่สองตัวถ้าเกิดรุ่นสีธรรมดาจะเป็นสีพวกสีด้านธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาท
สีด้านคือ
จะเป็นพวกสีอย่างเนี้ย อันนี้สิบหกนะแต่ว่าจะเป็นสีประมาณนี้อ่า
อ๋อนี่สิบหก อ่าอันนี้คือสี
ตอนเนี้ยที่มีอยู่จะมีแค่สีพิเศษสีพิเศษเนี่ยสีอันเนี้ยอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
พิเศษ นี่นี่คือทางทาง Bike Garden นำเข้ามาเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่มีผู้นำเข้าอีกทีหนึ่งครับ
มีผู้นำเข้าอีกที
ใช่ครับ
แต่มันทำสีสวยมากเลย ก็เข้าไปทำ
<laughs>
อืม
ที่ขี่ใช้เร็วเร็วได้ไหมฮะ ดูลักษณะล้อก็น่าจะเร็วได้พอสมควรเนาะ
เอาความเร็วพอได้ครับแต่ว่าจานมันยังไม่ได้ให้จานใหญ่มา
อ๋อต้องการใหญ่ขึ้นหน่อย
อืม
ใช่ต้องไปเปลี่ยนจานใหญ่ขึ้นมันถึงจะทำเร็วได้พอสมควร
ผมเคยไปขี่ที่สกายเลนเห็นสิบสี่นิ้วนี่แหละแล้วเขาขี่กับเสือหมอบ
อ่าครับ
แต่ไม่แน่ใจว่า Dahon หรืออะไรเห็น
ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรแต่เขาปั่นเร็วมากเลย
ผ่าน เร็วมากเลย
<laughs> ไม่รู้เขาไปทำอะไรเพิ่มมั้งหรือเปล่าไม่รู้
เขาคงทำเพิ่มเยอะแหละ
เออ เพราะว่าเขาปั่นไป นำไปเลยไปเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นอะไรคะรถเนี่ยอันเนี้ยมันไฟมันแปลกๆตรงนี้ด้วย
ตัวนั้นมันเป็นจักรยานไฟฟ้า
ค่ะ
จักรยานไฟฟ้า
ครับ
อ๋อ
จักรยานไฟฟ้า ตัวนั้นจะเป็น
อืม
ยี่ห้อ Recon Air วัน ตัวนั้นจะอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท
เออ อืม เออเขาแปลกนะดูดิเขาเป็นท่อนๆอ่ะ
เป็นจักรยานไฟฟ้าเนาะ
<laughs> เออคือทรงเขาจะแบบ
นี่ไงนี่ไงที่บอกเสือ
ตรง
จะเป็นเฟรมเล็กหน่อยแล้วร้อยยี่สิบนิ้วใช่ไหมฮะเอามาทำเป็นเสือหมอบเนาะ
ตัวนี้ยี่สิบนิ้วครับใช่
ๆอ๋ออ๋อเนี่ยใช่ไหม
เนี่ย ใช่แต่นี้ไม่พับเนาะ
แต่อันนี้อันนี้ไม่ได้พับ
อันนี้เป็นมินิครับอันนี้เป็นจักรยานมินิ
เออมันมันเสือหมอบมินิอืม
แต่ว่า เหมือนกับว่าตอนขี่นี่ก็ทำความเร็วได้เหมือนเสือหมอบ
ใช่